วันนี้จะทำคลิป วิดีโอ เปลี่ยนลูกปืนโถปั่น ภายใน ห้า นาที ว่าจะทำได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างอ๊อด ช่างประจำบ้าน วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเครื่องมือทำมาหากิน เขาเรียกอะไรอ่ะ ลูกปืน ลูกปืนเครื่องปั่น ของผมมันเริ่ม เริ่มเสียงดัง เริ่มแตกแล้ว แต่คลิปนี้ผมเคยสอนไปแล้วรอบนึง ว่าเปลี่ยนแบบไหน เดี๋ยวผมตั้งกล้อง ให้มันเห็นชัดหน่อย อ่า อย่างนี้พอได้เนาะ มา มาเริ่มกัน ลูกปืน ก็ เป็นเดือนอยู่นะ เปลี่ยนทีนึง เพราะว่ามันใช้งานหนัก ค่อย เนี่ย ดู ดูตามผมไปเรื่อยๆ หมุนออกก็เหมือนเดิม เครื่องมือแบบบ้านๆ ผมจะทำทีละอันนะ ทีละตัว วันนี้จะเปลี่ยนทั้งสองตัวเลย จะล้างแบบ เนี่ย พอออกมาแล้ว ตัวนี้มันเวลาปั่นแล้วมันจะ มีเสียงดังละ ก็ใช้ครีมหนีบ แล้วก็เบอร์แปด ขัน เพราะถ้าถอดทีละสองตัวเดี๋ยวจะงง ไล่ทีละตัวเอา วันนี้จะไม่ค่อยจะพูดวิธีสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเคยทำคลิปลงไปให้แล้ว จะเอาแบบเร็วๆเลย ตอนนี้ใบก็หลุดมาแล้ว นี่คลังคลังสมบัติ แต่ผมชอบใช้ตัวนี้มากกว่า อันนี้ค่อยๆตอก ถ้ามันแน่นต้องต้องใส่ตัวนี้นะ อันนี้น่าจะแน่น ไม่งั้นเดี๋ยวหัวบี้จะใส่น็อตไม่ได้ เนี่ยไปหาแกนเหล็กที่มันพอดีกับเบ้า ออกไหมเนี่ย นี่ก็ใช้ด้ามตัวนี้อ่ะกระทุ้งอ่ะนิดนึง
ทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนลูกปืน ตัวนี้แน่นมากเลย ตัวนี้หลุดมาหลุดมาคู่กับลูกปืนเลย แปลว่าตัวนี้แน่นมาก เดี๋ยวลูกปืนเราจะเอาออกยังไงเดี๋ยว น่าจะได้ อืมเรียบร้อย เนี่ยมันแบบไม่มีความลื่นละ ส่วนตัวนี้ มีลูกตอกออกมาเลย ลูกปืนออกแล้วแต่ตัวนี้ไม่ออก ตัวนี้เดี๋ยว ต้องส่ง ส่งกลับ ออกยังออกแล้ว เรียบร้อย ตัวนี้ก็มีเสียงหน่อยนึงนะแต่ ดูแล้วก็ ไม่ลื่นละ เปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้จาก Lazada ออกมาทีละสองตัว ซื้อจาก Lazada ที่มันแตกเพราะว่าน้ำมันเข้า แล้วมันเกิดการเสียดสี ตอนใส่ก็ ใส่กลับเหมือนเดิม ใส่เข้าไปก่อน สองลูก อ่า มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาแกนใส่ แต่ตัวที่ซื้อจาก Lazada เนี่ย แกนเนี่ยมันจะหลวมหนึ่งมิล เนี่ยมันทำให้คอนก็แก๊กก็แก๊ก แล้วทำให้ลูกปืนแตกง่าย มาวันนี้ก็ประกอบกับ เอาตัว พี ขึ้น ตัว พี ถอดตัวที่สอง ตัวนี้น่าจะแตกเยอะ ก็เอาลูกปืนออกเหมือนเดิม โอ้ นี่ออกง่ายเลย เนี่ย เพราะว่าตัวที่ซื้อมาเนี่ยมันจะคอน ออกยากเลยเนี่ย น้ำมันเยิ้มเลย เอาออกตัวนี้จะยากหน่อย ต้องเอียงๆหน่อยตีลูกปืน ออกแล้วตัวนึง ตัวที่สองน่าจะออกละ เรียบร้อย ดูดิ เสียง ไม่นี่เลย แตกหมดละ เสียงตัวนั้นยังดีหน่อย ตัวนี้แตกหมดละ ดับเบิลยู สี่ศูนย์ ฉีดหน่อย กลิ่นมันยากันยุงเลย แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิม ผมจะไม่ค่อยอธิบายเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเคยลงคลิปบอกไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือจะทำรวดเดียวเลย ก็ใส่เหมือนเดิม เนี่ยแกนจะแกว่งนิดๆ เราใส่เราทำเสร็จแล้ว ใช้ได้เดือนหนึ่งผมว่าคุ้มละ กับการลงทุนไม่กี่บาท ตัว พี ขึ้นเหมือนเดิม ตัว พี เนี่ย แต่ถ้า ลูกปืนลูกยางอะไรนี่มันเสียแล้ว มันไม่หมุนละ มันก็ต้องซื้อของใหม่มาใส่ บางอย่างมัน ใช้กันได้ แต่บางอย่างใช้กันไม่ได้ เดี๋ยวเอานี้เอาน็อตดันลงเลย นี่เข้า ระวังอย่าให้หัวมันรูดนะพอแล้ว เวลาเราเอาไปตอก โอกาสถ้าไม่ใส่หัวน็อตบังคับเกลียวไว้ เกลียวมันแตกแล้วมันหมุนไม่ได้แล้ว อันนี้เริ่มเข้าแล้ว จะกินเหมือนยากันยุงมากเลย ดับเบิลยู สี่ศูนย์ อ่าหมุนเข้าไป ตัวนี้ตัวนี้ไม่รู้จะใช้ได้นานไหมเนี่ย มันดูแล้วมัน เปลี่ยนลูกปืนสองตัวเรียบร้อย หลักการก็มีเท่านี้ อันนี้ลูกปืนเก่า เนี่ยมันแตกหมดละ บางตัวผมปั่นซะจน เสียงดังปื๊ดปื๊ดแบบ ลูกปืนหลุดออกมาเลย นี่อันนี้ที่ถอดมา ส่วนอันใหม่ อันที่ผมโชว์ไป เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ลูกปืนใหม่ ลูก ลูก ลูกหนึ่ง มันน่าจะสิบบาทหรือ ห้าบาทนี่แหละ ผมซื้อมาหลายชุดเนี่ย อันนี้ลูกปืน ลูกปืนใหม่ กับใบพัดที่ ทำเอง เนี่ย โถปั่นกับลูกปืนใหม่ ทำเองได้เนี่ย มันเป็นเครื่องมือทำมาหากิน เลยต้องทำ เองไม่งั้นเสียเงินเยอะ ผมมีร้านขายสตรอเบอรี่ปั่น อยู่ที่ ตลาดสายใต้ใหม่ ฝากร้านไว้ด้วยแล้วกัน เผื่อ ลูกค้าท่านใดแวะไป ทักทายกันได้ ที่ตลาดสายใต้ใหม่ เปิดทุกวัน เวลา สี่โมงเย็นถึง จริงๆห้าทุ่มเที่ยงคืน แต่ตอนนี้มันติดโควิด รัฐบาลก็ให้แค่สามทุ่มสองทุ่ม ก็รอประกาศตามรัฐบาลนั่นแหละ รัฐบาลให้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ผมมีที่วัดประดู่ อีกสาขาหนึ่ง อันนั้นเป็นตลาดเย็น มีทุกวันเหมือนกัน สตรอเบอรี่โยเกิร์ต ร้านผมมีร้านเดียวที่สายใต้ และที่วัดประดู่ก็มีร้านเดียว ยังไง ถ้าแวะไปก็ ไปชิมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมมาใส่ประกอบอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เอาไปล้างทำความสะอาดนิดหน่อย เดี๋ยวมาประกอบกลับกัน ปรับก็ไม่ยากนะ ทำตามขั้นตอน เดิมออกยังไงก็ใส่อย่างนั้น ผมว่ามันน่าจะปีนเกลียวแหละ อืม อย่าให้มันปีนเกลียวนะปีนเกลียวจบเลย ขันพอตึงๆ เดี๋ยวแน่นไปเดี๋ยวจะ มาตัวที่สอง เคยมีคนมาถามผมเปลี่ยนลูกปืน โถปั่น ทั้งระบบ สองร้อย ซื้อใหม่สี่ร้อย นี้เราประหยัดต้นทุนได้หน่อย แต่ ความคงทนมันไม่เหมือนกัน เงี้ยพอพอใช้ได้สำหรับร้านค้า เพราะว่าเราใช้ปั่นหนัก มัน เสียบ่อย ลูกปืนแตกบ้างอะไรบ้าง ทำเองไม่เป็นบ้าง อย่างเงี้ยผมว่า เราทำเองได้ก็ สบายใจ ง่ายไหมครับ ไม่ลื่นเหมือนใหม่แต่ก็ดีกว่าเก่า เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวฉีด ดับเบิลยู สี่สิบ ทิ้งไว้สักหน่อยนึงแล้วได้เรื่อง วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่าน อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่างอ๊อด คำว่าช่างอ๊อดเนี่ยมันมันติดปากก็เลย พูดมาตลอด ทั้งๆที่เป็น พ่อค้าขายสตรอเบอรี่โยเกิร์ต เพราะว่า สมัยก่อนผมผมจบช่างก่อสร้างมา ก็ทำงานก่อสร้างมาตลอด ทำงานก่อสร้างมาตลอดก็เขาก็เรียกช่างอ๊อดช่างอ๊อด พอเจอวิกฤต ก็เลยแปรผันตัวเองมา ค้าขาย ลองถูกลองผิดมาหลายอย่าง แต่จับผัดจับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้มาขายสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเฉยเลย กลายเป็นรายได้หลัก ของครอบครัว ทุกวันนี้ก็เลยจับมาตลอด บางอย่างผมไม่เคยทำก็ต้องลองทำเราทำก่อสร้างแต่ ทำไมบางทีผมลงคลิปทำเครื่องยนต์ บางอย่างเราทำเองได้มันศึกษาได้เดี๋ยวสมัยนี้ อันไหนเราไม่รู้เราก็ศึกษา เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะมาเติมน้ำยาแอร์รถแอร์บ้านให้ดู อันนี้ผมก็ศึกษาเอา ไปเรียนเพิ่มเติมเอาบางทีเราอยากรู้ไม่อยากโดนหลอก เราก็ไปทำเพิ่มเติมเอา อย่าลืมไปอุดหนุนร้านสตรอเบอรี่โยเกิร์ตที่ตลาดสายใต้นะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ